ดูหมวกลิเวอร์พูลนะฮะ วันนี้ขออนุญาตมาแซวนะฮะ มาแซวลิเวอร์พูลหน่อยนะครับโอ้โหครึ่งแรกนี่เล่น เก่งกันน่าดูเลยนะฮะ ไม่รู้จะเก่งไปถึงไหนนะฮะโอ้โหเล่นแบบอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่อ๊อกเหล็กแชมเบอร์เลนนะฮะมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห มึงหายไปนานแล้วมึงมาลงเล่นแบบนี้เดี๋ยวมึง เบิร์กกะโหลกให้เลย โอ้โหแล้วจะเสียวเลยนะฮะพอครึ่งหลังนึกว่ามึงเล่นดีปรากฏว่าเป็นไงมันก็ไม่ดีอีกโอ้โห แต่ดีนะเปลี่ยนตัวเอาโชต้าลงนะฮะแล้วก็เอา ลง2คนนะครับ นะ สุดท้ายนะครับผู้ฟังครับนะ ก็ชนะไป 3-1 กองหน้าเรานะฮะทั้งซาร่ามาเน่นะฮะ ก็ตัวใหม่นะเพิ่งย้ายเข้ามานะฮะ เล่นดีมากเนี่ยรออะไรอ่ะตบมือดิตบมือตบมือดิ ยาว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 ตบอีกตบอีก 3-1 3-1 นอนนอนนอน ออกเหล็กมึงเนี่ยมึงโดนเนี่ยมึงโดนมึงโดน เดี๋ยวก็พามึงไปออกเหล็กหน้าปากซอยบ้านกูเดี๋ยวก่อนเขารับอยู่เนี่ยฮะรับอยู่รับออกเหล็กออกมุ้งลวดอยู่ดิมึงโดนมึงโดนมึงโดน แค่นี้แหละ